ทุกคนปัญหาวัยเลขสี่คงจะหนีไม่พ้นผมร่วงเยอะมีริ้วรอย แล้วก็แก้ยากมากด้วยนะคะ เพราะว่าอายุที่มากขึ้น การทำงานที่หนักพักผ่อนน้อยนะ ต้องดูแลลูกสองคนนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ก็ล้วนเป็นสาเหตุที่จะทำให้หน้าแก่ก่อนวัยแน่ๆ ก็อยากที่จะหาอะไรมาป้องกันไว้ก่อนนะคะ นี่ก็พยายามออกกำลังกาย กินอาหารที่ดีค่ะ พักผ่อนแล้วก็ฝึกโยคะไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกทั้งจิตใจแล้วก็ด้านสมาธิด้วยนะ แต่ก็ไม่พอเลยหาตัวช่วยค่ะ ตัวนี้เป็นวิตามินช่วยชะลอวัย ที่เป็นวิตามินเข้มข้นนะคะของ ไวต้าเนเจอร์พลัส ค่ะ ทางแบรนด์เขาก็มีชื่อเสียงนะคะ เคลมว่าทาน ยี่สิบเอ็ด วันก็จะรู้สึกดี ถ้าทานขึ้นครบ สอง เดือนเนี่ย หน้าตาก็จะสดใสอย่างเห็นได้ชัด นี่ก็ได้ทานมาสัก สอง อาทิตย์แล้วค่ะ รู้สึกว่าดีขึ้นจริงๆนะคะ เดี๋ยวกินแล้วเป็นยังไงจะมารีวิวกันต่อนะคะ